อ่ะไปเลยจ้า เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน
เต่าสอนเต่าเต่าสอนเต่า
มองทาง
เดี๋ยวนี้อุ้มสกิปสกิป
อยู่สิ มันเข้าไปข้างในแล้วมั้ง ตัวใหญ่เปล่า
ไม่เห็นเท
อีกตัวอยู่ข้างในมั้ง
ไม่เห็นต้องบินด้วย เดินใกล้กว่าอีก นี่มดกระโดด
เอาไปสิลงไป
สามสองหนึ่ง
มีจริงมีแม่เจงโบด้วย
อืมเอาไปเดินไปลูก
เดี๋ยวฮะ
น้องก็ดูสิ
ปุ๊บ อ่ะไป
แม่จะอุ้ม
อย่าเอามือไปแยมนะ กัดนะ
เอ๊ะตรงไหน
เออ มองเฉยๆ
ตรงไหน
นี่อยู่นี่
มันเริ่มแหกคุกแล้วแหละ
หาทางออก
ตรงนี้เป็นอิฐมันสามารถสามารถ
ฮัลโหลเต่า
คางแตก
โอ้ยอย่าเข้าไปนะสกิปไม่ได้นะ
มะคางแตก
อืม มาแล้วมาแล้วอย่าเอานิ้วแย่ไปนะมันกัดมือไม่ปล่อยเลยนะลูก เดี๋ยวดูเขาเดินดูเขาเดิน
โอ้โหรูจมูก
ฮัลโหลลุงเต่า
เจอ
อืม ห้ามเอามือไปไอ้นี่มันนะ
กิฟ
มันกัดนะ
มันไม่ได้ชื่อกิฟว่าไง กระดองแข็งเนี่ย
อืม
เอ๊ะ
เออห่างออกมาหางห่างออกมานะอย่าไปจับนะ มันกัดมือขาดเลยนะ เอออีกตัวมาแล้ว
ไหนลองป้อนหญ้ามันซิมันจะกินหญ้าไหม
ขึ้นมาแล้ว เอลี่มันไม่กินเต่ามันไม่ได้กินหญ้า
มันกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันมีอาหารของมันแหละเนี่ยเขามีผักกินผักเขาจะมีผักมาให้หน่อยเขากินผักเห็นไหมเห็นไหม เขากำลังกินผักอยู่สกีบอย่าเอามือเข้าไป
มันไม่ผัก
อืมหาผักกินผักหมด
อ๋อหรือว่าเขามีที่ให้อาหารเต่า
ใช่เขาอืมไม่ใช่นะเดี๋ยวเขาเอามาให้เองน่าจะเป็นผักกาด
ไอจิ๋วนี่ก็มา
แขะขา เขาหดตัวอยู่นี่
ดูดู
อืม
ไอหมอนี่ แล้วก็ ว้าย ว้า
จับราวไว้ลูก ไปขึ้นไปดูวิวข้างบนอ่ะไปขึ้นไปลูก
หนูขอถอดรองเท้าหนูไม่กลัวหนูกลัวหนูถอดรองเท้าเดี๋ยวน้ำหนักมันจะเยอะ
อืม เราขึ้นลงข้างที่มีราว บู้มีดอกดาวเรืองแปลง
นี่คือคนที่ไม่กลัวความสูง
แปลงดาวเรือง เอาไปขึ้นไปต้อง ต้องระวังให้ดี
ใช่ ว้า
อ่ะน้องขึ้นไป
เสียจริง
อ้าวขึ้นไปชมวิวเกาะให้ดีนะครับ ว้าว
ขึ้นมาเจอ หนูไม่กลัวความสูง หนูไม่กลัวความสูง ไม่กลัว ตะกี้ไม่กรี๊ดเลยแต่ พี่ กัด
ตรงนั้น
ไหนอะ ไหน
ลมเย็นดี
หาอะไร
นกบินเล่นลมเห็นไหม
ตรงนั้นได้ไหม
เห็นภูเขาด้วยตรงนู้นน่ะ
<laughs> เออ
ซอมบี้แน่จริงก็ขึ้นมาให้ได้ดิ
ตรงนี้ไง
ไม่ได้